พาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นายกแพทองธารพร้อมด้วยแกนนำเพื่อไทยสักการะศาลหลักเมืองและวัดพระแก้ว เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนปฏิบัติหน้าที่ราชการ 22 สิงหาคม 2567 นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ปฏิบัติหน้าที่แทน นายกรัฐมนตรี นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นายสุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายสรวงศ์เทียนทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทยและนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดช อดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเข้าสักการะศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร และพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกตภายในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองหลังได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธารสวมชุดผ้าไทยสีฟ้าคราม โดยทันทีที่ลงจากรถได้ทักทายและกล่าวกับรัฐมนตรีที่มารอต้อนรับว่า ใส่ชุดสีเหมือนกัน ทั้งนายภูมิธรรม นายสุริยะ และก็นายสรวงศ์ เว้นแต่นายสุทินที่มาในชุดสูทเนคไทสีเหลือง จากนั้นนายสุทินนำนางสาวแพทองธารสักการะหอพระพุทธรูปพระบรมสารีริกธาตุและใส่บาตรประจำวันเกิด และหลังจากนั้นเดินลงมาจากหอพระได้มีประชาชนสวมเสื้อแดงมาตะโกนให้กำลังใจ และขอถ่ายรูปกับนางสาวแพทองธาร นางสาวแพทองธารนะคะ เดินเข้าไปทักทายและถ่ายภาพร่วมกันค่ะ นางสาวแพทองธารคณะได้ผูกผ้าสามสีที่หลักเมืองจำลองก่อนที่จะเดินเข้าไปสักการะพระหลักเมืองอย่างบริเวณด้านใน และสักการะศาลเทพารักษ์แล้วก็เติมตะเกียงน้ำมัน จากนั้นภายหลังเสร็จสิ้นการสักการะบริเวณศาลหลักเมือง เจ้าหน้าที่ได้ส่งมอบหลักเมืองจำลองเพื่อเป็นของขวัญแสดงความยินดีกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และสุขสันต์วันคล้ายวันเกิดย้อนหลัง ก่อนจะเดินข้ามถนนเพื่อไปสักการะพระแก้วมรกตและถ่ายรูปหมู่เป็นที่ระลึก ทางนี้ระหว่างการเดินทางจากศาลหลักเมืองไปยังวัดพระแก้ว ผู้สื่อข่าวกระทรวงถามว่ารู้สึกอย่างไรที่เดินอยู่ท่ามกลางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม2คน นางสาวแพทองธารหัวเราะชอบใจแต่ไม่ได้กล่าวอะไรต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันพฤหัสบดีจะมีสีเสื้อมงคลเป็นสีฟ้าถือเป็นสีสิริมงคล เสริมเรื่องการงาน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ